ทำไมเปิดบัญชี etoro ไม่ได้สักที สวัสดีค่ะดิย่า แพฑช์ค่ะ วันนี้นะคะก็มีหลายคนที่เจอปัญหาในการสมัครเปิดบัญชี etoro สมัครแล้วยังขึ้นสถานะ Pending Verify ก็คือสมัครไม่ได้สักที ไม่สามารถที่จะเข้าไปเทรดจริงๆได้ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยลองให้เพื่อนๆนะคะสำรวจดูว่า คุณเพื่อนๆเนี่ยทำตามขั้นตอนเนี่ยครบถ้วนเสร็จสมบูรณ์หรือยังค่ะ สิ่งแรกค่ะที่ จะให้เพื่อนๆไปลองเช็คตรวจเช็คดูว่า หนึ่งก็คือ ได้ทำการโอนเงินนะคะ เข้าไปยังบัญชี etoro หรือยัง เพราะว่าจากขั้นตอนที่ทำมาเนี่ยคือสมัครอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการโอนเงินเข้าไปเนี่ย บัญชีมันก็ยังขึ้นสถานะ Pending Verify อยู่ ก็คือยังไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีได้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ก็คือเขาจะต้องรอให้เราเนี่ยโอนเงินเข้าไปยังบัญชีก่อนถึงจะสามารถเปิดบัญชีได้ค่ะ ข้อสองค่ะ ถ้าเพื่อนๆโอนเงินเข้าไปแล้ว ให้ตรวจเช็คดูว่าเงินที่โอนเข้าไปเนี่ยโอนเข้าไปสำเร็จไหม อันนี้เป็นเคสที่เจอกับตัว เพราะว่าตอนที่สมัครเนี่ยตอนนั้นมันยังใช้ ไลน์ บี เค ได้อยู่ใช่ไหมคะ ก็ ตอนนั้นเนี่ยโอนเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเด้งกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ก็รออยู่สองสัปดาห์มันยังขึ้นสถานะ Pending Verify อยู่ ก็เลยว่า เอ๊ะ มันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมเราเปิดบัญชีไม่ได้สักที เอาไปเอามาเนี่ยก็คือมาเจอว่าเงินเนี่ยมีการเด้งกลับเข้ามาในบัญชีของเรา ก็เลยแบบ อ้าว เราก็ไม่รู้ว่ามันแบบ มีอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะคะ ก็เลยให้ลองให้คุณเนี่ยลองไปตรวจเช็คดูว่า เงินที่คุณโอนเข้าไปเนี่ยมีการโอนสำเร็จไหมค่ะ ถ้าหากว่าคุณทำตามสองอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วมันยังขึ้นสถานะอย่างนั้นอยู่ ก็ให้คุณลองติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะว่าของคุณเนี่ยตอนสมัครเนี่ยติดขั้นตอนตรงไหนหรือว่าเอกสารมีปัญหาไหม แต่ว่าจริงๆแล้วตอนสมัครเนี่ยขั้นตอนของเอกสารเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเอกสารค่อนข้างจะผ่านง่ายไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าน่าจะติดคาดว่าน่าจะติดปัญหาอยู่ที่การโอนเงินเข้าไปยังบัญชี etoro ค่ะ คือหลังจากที่ตรวจสอบพบว่าเงินเนี่ยเด้งกลับมาในเด้งกลับมาในบัญชีใช่ไหมคะ แล้วได้ทำการโอนกลับเข้าไปใหม่อีกทีนึงเนี่ย ก็เลยทำให้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันในการเปิดบัญชีเท่านั้นเองค่ะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากดิย่าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ